เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาถ่ายข้าวผัดกะเพราทั่วไปนะครับ ที่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านตามสั่งนะครับ ราคา 35 บาท 45 บาท 55 บาทนะครับ เราจะมาอัปเกรดรูปภาพนะครับทำให้มันดูแพงมากขึ้น ดูน่าทานมากขึ้น จากแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาจัดแสงถ่ายภาพอาหารกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะถ่ายเป็นผัดกะเพรานะครับ เราสามารถไปซื้อตามสั่งได้ทั่วไปเลย เราจะมาอัปเกรดราคาอาหารกันด้วยการถ่ายภาพออกมาให้มันสวยมากขึ้นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์วันนี้นะครับที่เราจะใช้ถ่ายเลยคือ 1 ครับ เป็นกล้อง 2 ตัวนี้นะครับ ผมจะลองถ่ายทั้ง 2 รูปแบบนะครับ ทั้งกล้อง mirrorless นะครับ ถ่ายด้วยเลนส์ 50 มิลลิเมตรกับอีกหนึ่งอุปกรณ์ครับก็คือตัวสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละ สามารถถ่ายภาพอาหารได้เหมือนกัน ถ้าเกิดแสงสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ 2 อุปกรณ์นี้ในการถ่ายภาพอาหารของเรานะครับ ไฟที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เราจะใช้เป็นตัวไฟที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้นั่นเอง ไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟของทาง Nanlite FS 200B นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นโทนส้มก็ได้ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นโทนสีขาวก็ได้นะครับ ซื้อไฟที่มันเป็นตระกูลพวก bicolor เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถปรับเปลี่ยน mood and tone ของแสงได้ เป็นแบบแสงโทนส้มก็ได้ แสงโทนขาวก็ได้นะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นพวก prop ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจานเรื่องของช้อน สามารถที่จะหาทั่วไปได้เลยในบ้านของเราก็ได้นะครับ 4 ครับก็คือเรื่องของ background ถ้าเกิดเราไม่มีไม้จริงไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถหาซื้อ wallpaper ที่มันเป็นแบบปูน หรือว่าแบบลายไม้แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้เข้ากับอาหารไทยนั่นเองนะครับ เพราะว่าพวกกะเพราหรือว่าข้าวหมูทอดเนี่ยมันเป็นอาหารแบบแนวสไตล์ไทยๆนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแบบแนวไม้ๆไทยๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือพระเอกของเราเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวข้าวผัดกะเพรานั่นเอง ราคา 45 บาทนะครับ เราจะมาอัปเกรดราคากันนะครับ แล้วก็ในตู้เย็นของเรานะครับ พอจะมี prop ที่ทำให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของเครื่องที่ทำพวกผัดกะเพราเนี่ยแหละครับ พวกกระเทียมพริกแห้งพริกสดใบกะเพรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาแต่งในฉากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดแสงกันนะครับ ซึ่งในการจัดแสงในวันนี้ไม่มีความยากเลยนะครับ ง่ายมากๆเลย ตอนนี้นะครับเราก็จะเตรียมไฟไว้ก่อน แต่ว่ายังไม่จัดจริงนะครับ ไฟที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเป็น Nanlite FS 200B นะครับ เป็นไฟที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้ แสงส้มก็ได้นะครับ แบบนี้ แสงขาวแบบนี้ก็ได้ เอาไว้ปรับเปลี่ยน Mood and Tone นะครับ แล้วตัว FS 200B เนี่ยกำลังไฟของเขาสูงมาก แต่ว่าราคาเนี่ยไม่แรงมากนะครับ บวกกับตัว Softbox Strip นะครับ 110 คูณ 45 นะครับ นี่ก็จะได้ softbox strip ที่เป็นทรงยาวประมาณนี้นะครับ ใส่ผ้า soft เข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยมา แล้วคราวนี้นะครับ อันดับเริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัด prop กันก่อนเลย เดี๋ยวผมขอเอาพวกตัวนี้ออกไปก่อน เราเตรียมพื้น background ของเราให้เรียบร้อย ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เราจะถ่ายเป็นแนวของอาหารไทย เข้ากันได้ดีที่สุดก็คือลายของพวกลายไม้ๆอะไรประมาณนี้นะ ผมก็จะใช้ wallpaper ที่มันเป็นลายไม้แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้พื้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้พื้น background แล้ว ต่อมาก็คือเรื่องของจานนั่นเองนะครับ จานนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจัดแสงนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้จัดแสง ต่อมานะครับก็จะเป็นผัดกะเพราทั่วไปนะครับ นี่เราจะเปลี่ยนจากแบบนี้ อันนี้คือแบบธรรมดา เวลาเราได้ข้าวมาเราก็จะถ่ายนะครับอยู่ในกล่อง แต่ถ้าเกิดเราจัดให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ มันก็จะดูโอเคมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็เอาตัวข้าวเนี่ยใส่จานเรียบร้อย ต่อไปก็คือตัวกะเพราของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะจัดให้สวยๆหน่อย ตอนนี้เราเอากะเพราของเราใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ รายการต่อไปก็คือ ไข่ดาวครับ เรียบร้อยครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จัด prop มาเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน mood and tone เป็นสี ออกแนวส้มๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยถ่ายออกมาก่อนนะครับ ซึ่งแสงที่ผมใช้จัดเนี่ยผมจะใช้มาจากทิศทางเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟหลักของผมก่อนอันนี้ผมปิดไฟหลักไปแล้วนะครับ คือต้องการโทนแสงแบบมืดๆขอบๆนะครับ แบบขอบมืดๆแล้วก็ให้ตัวผัดกะเพราของเราเนี่ยสว่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กล้อง ประมาณนี้นะ แล้วผมจะใช้เป็นภาพถ่ายส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็จะเปิดไปที่คูณ 2.5 สามารถที่จะถอยออกมา แบบนี้ได้ประมาณนี้ ผมจะเอียงกล้องนะครับมาประมาณ 45 องศา จัดมุม องศาให้ดี จิ้มโฟกัสแล้วก็ลดระดับแสงลงมานะครับ ประมาณนี้ 1 2 อันนี้คือภาพที่ได้จากการถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ คราวนี้มันดูเกลี้ยงไปนะครับ แน่นอนเลยว่า prop เนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการที่เราจะถ่ายให้ภาพสวยหรือว่าไม่สวยนะครับ ขึ้นอยู่กับ prop เหมือนกัน ถ้าเกิดเราถ่ายในสตูดิโอแบบนี้นะครับ หรือว่าตามร้านอาหารก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาพวก prop พวกนี้นะครับ มาทำให้มันดูดีขึ้นนั่นเองนะ ประมาณนี้แล้วก็เอาไปจัดลงที่จานด้วยอะไรประมาณนี้ทำให้มันดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ พอมันมี prop นะครับ มันก็จะดู น่าทานมากขึ้นนะ เรียบร้อยครับ prop ที่เราจะใช้ถ่ายก็มีประมาณนี้มา แล้วคราวนี้เรามาลองใช้สมาร์ทโฟนนะครับของเราเนี่ยลองถ่ายดูเลย คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยถ่ายเหมือนเดิมนะครับ นี่เข้าไปที่เหมือนเดิมเลยคือภาพถ่ายส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ผมจะเลือกคูณไประยะที่ 2.5 ประมาณนี้ แล้วก็ผมต้องการถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ ผมก็เลือกระยะให้เรียบร้อยครับ โฟกัสนะครับ แล้วก็ลดแสงลงให้พอดี ดูองค์ประกอบนะครับ ผมจะใช้จุดตัด 9 ช่องตรงนี้ในการถ่ายผัดกะเพราของเรานะครับ ผมจะเอาให้กะเพราเนี่ยอยู่ตรงกลางก่อนนะครับ 1 2ปึ๊บ โอเค 1 2เราจะเข้าไปใกล้หน่อยก็ได้เราลองเปลี่ยนมุมหลายๆมุมดูนะครับ ใช้จุดตัด 9 ช่องเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราใช้ความแรงไฟอยู่ที่ 5% เท่านั้นเอง ตัวนี้นะครับ FS 200 เนี่ยสามารถเปิดแสงได้แบบโหสว่างไสวมากๆเลย ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ตัวกล้อง A7C ของผมเนี่ยลองถ่ายดูบ้างนะครับ ว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไง ตัวกล้องนะครับผมจะใช้เป็นโหมด manual นะครับ โหมด M นั่นเองนะ ก็ไม่ยากครับ ตอนนี้ไฟของเราเนี่ย Nanlite FS 200B นะครับ เรา fix ความสว่างไว้อยู่ที่ 7% นะครับ 7% เท่านั้นเอง แล้วก็เรามาปรับ Speed Shutter ดู ถ้าเกิดเราไม่มีขาตั้งกล้องเนี่ย เราให้ Speed Shutter เกิน 100 up ขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมจะใช้อยู่ประมาณ 320 เลย นี่ประมาณนี้ แล้วก็ค่ารูรับแสงนะครับ ผมจะใช้ f 3.2 ขึ้นไปนะ ถ้าเกิดต่ำไปเนี่ย ตัวรอบๆขอบๆจานอาหารอะไรพวกนี้มันอาจจะเบลอเกินไปนะครับ เวลาถ่ายอาหารก็ให้ f4 ขึ้นนะครับ ผมจะใช้ f 4.5 นั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็จะลองถ่ายดู 1 2 ใช้จุดตัด 9 ช่องเหมือนเดิมนะครับ 1 2 อันนี้ผมใช้แสงทางเดียวนะ อยากได้แนวแบบขอบ dark ๆหน่อย ขอบดำๆหน่อยนะครับ ให้ตรงกลางหรือว่าผัดกะเพราของเราเนี่ยเด่นอยู่จุดเดียวเลยนะครับ ลองเปลี่ยนมุมดูแล้วก็ใช้จุดตัด 9 ช่องให้อาหารอยู่ตรงกลาง เล่นเรื่องของมุมในการถ่ายนะครับ ก็จะใช้มุมเดียวกับการถ่าย ด้วยสมาร์ทโฟนเลยประมาณนี้ปึ๊บและนี่คือรูปที่ได้ออกมานะครับ ยังไม่ได้แต่งเลยนะ อันนี้คือภาพที่มาจากตัวหลังกล้องนะครับ สังเกตดูเราต้องการให้มันมีเงานะครับ ผมเลยเลือกทิศทางแสงของแสงไฟมาทางเดียวนะครับ เพราะว่าเราต้องการเงาที่อยู่ตรงนี้เนี่ยขอบตรงนี้นะครับ กับขอบตรงนี้ผมต้องการเงาที่มันแข็งๆหน่อยเราก็จะเลือกแบบนี้นะครับ โฟกัสไปที่ตัวผัดกะเพราเลยครับ แล้วก็ 1 2ปุ๊บหรือว่าเราจะใช้เป็นมุม Top View แบบนี้ก็ได้นะครับโอเค 1 2 ใช้จุดตัด 9 ช่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วมันจะง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่คือรูปภาพที่ได้ออกมา อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำการแต่งเลยนะครับ ก็จะได้ภาพออกมาประมาณนี้ และนี่แหละครับก็คือ setup ในการจัดแสงถ่ายภาพง่ายๆนะครับ ถ่ายด้วยทั้งสมาร์ทโฟน ถ่ายด้วยทั้งกล้อง mirrorless นะครับ ภาพที่ได้ออกมาก็ค่อนข้างสวยแล้วก็ภาพคมทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าแสงไฟที่เราใช้ถ่ายเนี่ยค่อนข้างถึงมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของนี่เลยครับ prop ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราดู prop จัดองค์ประกอบดีๆนะครับ เราก็จะถ่ายตัวข้าวผัดกะเพราหรือว่าข้าวอาหารตามสั่งทั่วไปที่เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดทำให้มันดูดีมากขึ้นนะครับ แล้ว setup แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีอาหารหลาย ๆ เมนูเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้าวจากผัดกะเพราเป็นข้าวเมนูอื่นก็ได้เลยนะครับ แสงเนี่ยก็ใช้ setup นี้ได้เลย ง่ายมาก ๆ ถ่ายได้ทั้งคืนทั้งวันเลยนะครับ ไม่ต้องง้อแดดง้อแสงเลย มีไฟสตูดิโอนะครับ สามารถถ่ายได้ 24 ชั่วโมงเลยครับ อันนี้คือการจัดแสงง่ายๆ ด้วยไฟเพียงดวงเดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะถ่ายอาหารที่บ้านได้ สมมุติว่าใครอยากจะถ่ายเมนูเปิดร้านอาหารมีกล้องอยู่แล้ว มีไฟอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ทิศทางไฟแบบนี้นะครับ ไปจัดแสงถ่ายภาพอาหารตัวเอง เพื่อลงเมนูลง Facebook ลงตามสื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆ ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็มีเทคนิคมาฝากกันประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีเทคนิคในการจัดแสงถ่าย product ตัวไหนยังไงมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ